สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนครับของ Motorola GM สามร้อย นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้การใช้งานการบันทึกช่องนะครับผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ว่าสแกนนี้เราสามารถเซตค่าข้างนอกได้เลย ไม่ต้องอาทำสแกนผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รองรับ สิบหก ช่องนะครับ ตัวนี้ผมบันทึกไว้ทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ วิธีสแกนนะครับมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีสแกนพร้อมกันนะครับ วิธีสแกนให้กดตัวสแกนเนี่ยครับตัวนี้นะครับตัวกลางเนี่ยกดแช่ไว้นะครับปึ๊บ อ่ามันจะขึ้นกระพริบแบบนี้นะครับ ให้กดลูกศรขึ้นนะครับเนี่ยลูกศรขึ้นหนึ่ง สอง สามนี่ครับก็คือเดินหน้า อันนี้ก็คือถอยหลังนะครับอ่านี่ถอยหลังอ่าผมจะเอาสแกนสอง สี่ หกนะครับอันนี้มันมีทั้งหมดสิบหกช่องนะครับผมจะเอาอ่าสแกนแค่สามช่องพอคือสอง สี่ หกนะครับได้ช่องสแกนแล้วให้ท่านกดตัวนี้ครับนี่ครับกดตัว select นี่ครับหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าสังเกตสังเกตมันจะขึ้นกระพริบตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ก็คือหมายความว่า อ่าช่องนี้ได้เลือกสแกนแล้วนะอ่ะอีกช่องนะครับกดลูกศรขึ้น อ่าเป็นช่องที่สี่นะครับนี่ช่องที่สี่นะครับเสร็จแล้วให้กด เอ่อ select หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าสังเกตนะครับพอสแกนตัวนี้มันจะขึ้น อ่ะอีกช่องหนึ่งเป็นหกนะครับเป็นหก เสร็จแล้วให้กดเหมือนเดิมครับเลือกสแกนครับปุ๊บ อ่าทีนี้เราก็พอนะครับให้หรือเราไม่มั่นใจว่ามันยังมีสแกนอยู่ไหมให้ดูนะครับถ้ามันมีสแกนมันจะมีขีดตรงนี้นะครับอ่าแบบนี้นะครับอ่า อ่าแบบนี้นะครับแบบ อ่าแบบนี้นะครับมันจะมีขีดถ้าไม่มีขีดก็คือไม่ได้สแกนนะครับอ่า โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับให้กดอ่าสแกนยืนยันหนึ่งทีครับปุ๊บอ่านะครับ ทีนี้อ่าวิธีสแกนนะครับอ่าตัว อ่าไมค์มันจะมีแม่เหล็กอยู่ด้านข้าง มันจะมีตัวล็อกเห็นไหมครับอ่ามันจะมีตัวเสียบไมค์นะครับอ่าอยู่ด้านข้างนี่ครับแล้วแต่ท่านจะวางไว้ตรงไหนนะครับอันนี้ผมไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกดเอานะครับ ถ้าเราเสียบไมค์ปุ๊บเนี่ยครับ ตัวไฟตรงนี้มันจะหายนะครับอ่ะอันนี้ผมจะผมจะกดเอานะครับเนี่ยกดเอาเหมือนเหมือนแทนเป็นเสียบนะครับเหมือนแทนเป็นเสียบไว้อย่างนี้นะครับ อ่ะถ้าสมมติว่าได้ไปเสียบครับปุ๊บเห็นไหมครับมันจะหายแบบนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราจะมา อ่าลองสแกนลองวอเข้าไปดูนะครับอ่ะสมมุติว่าผมแตะนะครับแตะปุ๊บให้มันหายนะครับอ่ะทีนี้ก็วอเข้ามานะครับเนี่ยวอเข้ามาอ่าผมจะวอเป็นสแกนช่องที่สองก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะครับ อ่ะ แตะไมค์ครับปุ๊บให้มันหายปุ๊บก็วอเข้ามา test test อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับยังไม่ได้สแกนนะครับโทษที ทีนี้ อ่าให้กดสแกนให้กดตรงนี้นะครับกดไปหนึ่งทีนะครับให้มันวิ่งนะครับอ่ะกดสแกนนะครับ ปุ๊บอ่าอ่าถ้ามันวิ่งอย่างนี้สองขีดอย่างนี้ก็คือหมายความว่าตอนนี้มันสแกนอยู่นะครับตอนนี้มันสแกนอยู่ทีนี้เราก็เอาไมค์ก็วางไว้ตรงที่เครื่องนะครับให้ไฟตรงนี้มันหายนะครับปุ๊บอ่าทีนี้ผมจะวอช่องที่สองนะครับสแกน เนี่ยครับ test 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 เห็นไหมครับอ่าสแกนช่องที่สี่นะครับอ่าผมจะวอช่องที่สี่นะครับ อ่ะผมจะวอช่องที่สี่นะครับอันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับเอาไมค์มาแตะที่เครื่องนะครับมันจะมีที่แตะวางไมค์อยู่แล้วก็วอเข้ามาครับ test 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 เห็นไหมครับช่องที่สี่ได้เลยนะครับอ่ะอีกทีหนึ่งนะครับแตะไมค์นะครับ test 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 อ่าเห็นไหมครับวิธีสแกนมันก็ไม่ยากนะครับหยุดสแกนนะครับหยุดสแกนก็กดซ้ำไปหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าก็เรียบร้อยครับทีนี้เราก็ใช้งานช่องปกติเลือกเอานะครับว่าเราจะใช้ช่องไหนนะครับอ่า เห็นไหมครับง่ายๆครับอ่ะวิธียกเลิกสแกน ยกเลิกสแกนให้ทำแบบนี้นะครับ กดเหมือนเดิมกดแช่ครับปุ๊บ อ่า กดขึ้นมาปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอันนี้มันสแกนใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวนะครับอ่านี่สแกนเป็นสี่อ่าเป็นหกถ้าเราไม่เอาเลขหกนะครับมันแบบนี้นะครับให้มากดตัวนี้นะครับ select นี่ครับเพื่อจะยกเลิกนะครับเนี่ยครับปุ๊บอ่า เสร็จแล้วก็ออกมาครับอ่ะเห็นไหมครับทีนี้เรามาดูสแกนนะครับเรามาดูสแกนเมื่อกี้ช่องที่หกเรายกเลิกไปแล้วนะครับให้กดแช่ครับปุ๊บ อ่านะครับอันนี้สองมันสแกนนะครับอ่ะ อ่ะ สี่สแกนเห็นไหมครับอ่าดูช่องที่หกเมื่อกี้เรายกเลิกไปแล้ว เห็นไหมครับไม่มีสแกนแล้วเห็นไหมครับอ่ะง่ายๆนะครับวิธีสแกนมันก็ไม่ยากครับอ่ะทีนี้ก็เข้าโหมดปกติก็กดสแกนหนึ่งครั้งนะครับปุ๊บเห็นไหมครับก็ช่องปกติครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับคลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำตัว จี เอ็ม สามสามแปด วิธีสแกนนะครับครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ